ภูพอเพียงสวัสดีครับ ความสุขของคนทำสวนแบบผม ผมมีอาชีพรับจัดสวนครับ ผมมีความสุขทุกครั้งที่ผมได้ลงมือปลูกต้นไม้และจัดสวนครับ ความสุขของคนทำสวนตามวิถีของอาชีพคนจัดสวน คือการได้คิดได้ฝัน ได้จินตนาการ แล้วลงมือสร้างความฝันนั้นให้เป็นความจริงครับ ผมเป็นคนที่เฝ้ารอ สร้างสรรค์ผลงาน เพื่อให้เกิดความสวยงามและความสมบูรณ์ ในวิถีของธรรมชาติ และความสมดุลของธรรมชาติครับ คนทำสวนแบบผมลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองครับ สวนของผมสร้างมาจากความฝันและจินตนาการ น้อยคนจะได้เห็นแบบสวนที่ผมออกแบบไว้ แต่ผมจะลงมือทำมันจากความคิดและความฝันของผม โดยที่ไม่มีแบบให้หลายคนได้เห็นครับ สวนของผมจึงสร้างมาจากจินตนาการของผม และผมต้องลงมือทำและกำกับมันเพื่อให้ถูกต้อง ออกมาอย่างที่ใจต้องการครับ บริษัทไลฟ์การ์เด้นแลนด์สเคปจำกัด เป็นบริษัทหลักของผมครับ เรามีประสบการณ์ในการออกแบบจัดสวนมามากกว่า 15 ปีครับ บริษัทของผมรับงานจัดสวนในพื้นที่เขาใหญ่หลายๆโครงการที่เป็นโครงการใหญ่ๆครับ เราจึงมีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญในด้านการออกแบบจัดสวน และมีผลงานในโครงการใหญ่ๆที่นี่หลากหลายโครงการครับ ผมจะสร้างสวนที่สวยที่สุดของผมที่โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ของผมครับ ผมจะสร้างมันให้ดีที่สุดและสวยที่สุดครับ เพราะที่นี่คือบ้านของผม ผมอยู่อาศัยในโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ครับ ผมจะออกแบบและจัดสวนให้สวยงามและสมบูรณ์ และสมดุลกับธรรมชาติที่สุดครับ เราจะมีความสุข ผมจะแบ่งปันความสุขของผมที่นี่ให้แก่เพื่อนๆที่มีความฝันเหมือนผม ฝันอยากมีบ้านหลังเล็กๆ ที่เขาใหญ่ครับ ผมจึงแบ่งปันพื้นที่แปลงเล็กๆ ให้แก่คนที่มีฝันเล็กๆแบบผม ได้มาอยู่อาศัยที่นี่ครับ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID land_2020 โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจครับ